พฤติกรรมแบบนี้น้องเหมียวอยากบอกอะไร แมวเป็นสัตว์ที่สื่อสารละเอียดอ่อน และมีพฤติกรรมที่เฉพาะตัว ซึ่งต่างจากน้องหมาและสัตว์อื่นๆ เรามาดูกันที่ว่าพฤติกรรมของแมวแบบนี้มันหมายถึงอะไร กดติดตามช่องพี่นุชดูแลน้องเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงกัน มาเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อหนึ่งน้องแมวถูตัวใส่เราเอาหัวชนเราเบาๆ แมวไม่ได้เดินผ่านมันกำลังจะบอกว่าฉันรักเธอ เธอเป็นของฉัน I love you เป็นแบบนั้นสองคาบนกคาบหนูคาบงูจิ้งจกบลาบลาบลามาวางเอาไว้ให้ มันไม่ได้สยองนะ แต่มันคือของขวัญจากนักล่าผู้ห่วงใยเขาบอกว่า เราเนี่ยหาอาหารไม่เป็น กลัวว่าเราจะหิวก็เลยเอาอาหารมาให้สามนอนโชว์พุง อย่าเพิ่งรีบไปจกเขานะ เขาไม่ได้ชวนให้เล่น แต่เขาหมายถึงว่าฉันไว้ใจเธอสี่ข่วนหรือซ่อนตัวเวลาเจอคนแปลกหน้า แมวก็ไม่ได้หยิ่งเช่นกัน แต่มันกำลังจะบอกว่าฉันยังไม่ไว้ใจ นูตอย่าเพิ่งจู่โจมฉันนะห้าข่วนเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าโซฟาไม่ได้ดื้อนะ แต่มันคือธรรมชาติของแมวในการลับเล็บและทำสัญลักษณ์ และประกาศว่านี่คือพื้นที่ของฉันหกกัดเบาๆเวลาเล่นหรือว่าลูบไม่ได้โมโหเสมอไปนะ แมวอยากจะบอกว่าพอแล้วเบื่อแล้วรำคาญแล้วอย่าอย่าตอนนี้อย่าเพิ่งมาเล่นเจ็ดหน้าตาเฉยชาไม่เข้าหา ไม่เหมือนน้องหมานะคะ ความจริงแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักอิสระและแสดงความรักต่างจากน้องหมามากแต่อยากจะบอกว่าฉันรักเธอ แต่วิธีของฉันคือขออยู่ใกล้ๆแบบเงียบๆแปดร้องเสียงแปลกๆตอนกลางคืน อาจจะเป็นสัญญาณของความเครียดหรือว่าเรียกหาเพื่อนจ้องหน้าจ้องตาไม่กระพริบ การจ้องตาตรงๆพฤติกรรมท้าทายฉันระแวงอยู่นะ ไม่ไว้ใจเธอเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากจะแสดงความรักให้ลองกระพริบตาช้าๆแทนเลียมือเลียหน้าเป็นพฤติกรรมของฝูงที่ไว้ใจกัน แมวเลียแมว แม่เลียลูกหรือเพื่อนเลียเพื่อนก็จะเป็นแบบนั้น แต่มันหมายความว่านูตเนี่ยเป็นครอบครัวของเขา เขาก็เลยแสดงความรักออกมาแบบนี้ เพราะทุกการแสดงออกมีความหมาย แมวแค่อยากให้นูตเข้าใจเขาแค่นั้นเอง แบบบ้านใครแสดงออกแบบไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ